มแล้ว นี่พูดถึงเรื่องเจตนาที่อยากอยากบวชอยากปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์นี่และหลวงตาเนี่ยเป็นคนทาน ตั้งแต่เป็นโยมแล้วให้ทาน ไม่เป็นรองใครหรอกถึงจะไม่รวยไม่เป็นร้อยล้านพันล้าน แต่หลวงตาเนี่ยเป็นคนที่ให้ทาน เป็นนิสัยให้ทานมาแต่เด็ก ก่อนจะบวชเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ทานหมด เพราะพระที่บวชมาตั้งแต่เป็นเณรเนี่ยนะจนถึงเป็นคนหลวงปู่หลวงตาเนี่ยยังไม่เคยให้ทานหรอกมีแต่รับของทาน จำไว้เพราะฉะนั้น หลวงตาเป็นโยมเนี่ยหลวงตาชอบทำบุญตั้งโรงทาน สร้างกุฏิวิหารเป็นเจ้าภาพกฐินนี่โอ้โหปีละหลายวัดตั้งแต่เป็นโยมเพราะเราใฝ่ธรรมมา ไม่ใช่ใฝ่ธรรมอย่างเดียวนะใฝ่ทานด้วย หลวงตาไม่ได้เป็นนักวิจารณ์ทางศาสนาแต่หลวง